เอาแล้วเหรอ
เข้ามาเข้ามา
จะบวก
ช่วยคุ้มเลย
อุ้ยมี โดนด้วยแล้ว
Help me โอ้ยโอ้ยบูมบูมบูมโดนบูมแล้วโดนบูมแล้ว
เออ เอ็กว่า
เออ เออเออ Help me
ยิงกี่นัดตายวะเนี่ย
ยิงแต่หัวแล้วเดียวตาย
Come on come on yeah yeah อ่านะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ sui kui วีทีวี ซุยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ
มันเป็นแนวหน้าให้วิ่งไปเฮ้ยเจอเป็นบอลแล้ว
โอเค
มีปืนอยู่
เกมนี้ครับระเบิดไม่ต้องเก็บพยาบาลไม่ต้องใช้ครับมีแต่ขวานไว้อะไรตบกู
ไป ฮันเตอร์อยู่ข้างหน้า
มึงฟันกูทำไมเนี่ย
ฟันมันเลยฮันตรง hunter
แต่จะเป็นแนวหน้าให้วิ่งไป
ไม่ไม่ไม่มึงฟันกูจะชัดเลยเมื่อกี้
ฟันแหลกแหวกขย้ำ
แนวหน้าสั่งลุย
เย่ เย่
ไปแล้ว
วิธีเล่นที่ถูกต้องนะครับ ตกเหวครับเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ตกที่ไหน
ช่วยกูด้วย
เฮ้ยมันทิ้งตกตึกเห็นหรอ
เฮ้ยอย่าชนดิ ชนผมก็ตกตึกนี่ครับ
ใช่นี่มันตี
เวลาเจอผีเยอะๆครับเห็นที่ที่ไหนมีเหวนะครับที่นั่นมีเราครับโดดลงไปเลยครับ โอ้ไฟไหม้โอ๊ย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 อะไรอะ
เออจ็อกมา
ยิงกูไหม เห็นเพื่อนไม่ได้ครับ
อีเพื่อนทำไมเนี่ย
เห็นเพื่อนไม่ได้ครับ ฟันครับ ฟันครับ
เฮ้ยเอ็ดได้ลุมตีกันดีกว่าไปว่าทรยศ
ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยยิงกูไหม
ข้างหลัง
ทรยศเพื่อนเหรอฮะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จะเอาเหรอ
มองไม่เห็นเลย
จะเอาเหรอ
มองไม่เห็นด้วย
หรือจะไฟอ่ะ จะไฟอ่ะโอ๊ยโอ๊ยไฟไม่โดน
ไปแล้วเว้ย
ไอตัวเหลืองๆก็ต้องฟันกัน
อาเจอ
Charger Charger ไอ้สัตว์ฟันแม่ง
คนละทางแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
อาหลง ก็ทำพัก
ต้องไฟครับเจอเจอไม่
แป๊บทางนี้
โจ๊ก
ได้ครับมันต้องไฟครับ
มาเร็วๆวิ่งมา
เมื่อกี้เห็นเห็นใครวิ่งเข้ามาครับ
จ๋า
ลุย ลุยลุยเร็วๆ
ว่าไงจ๊ะที่รัก
จะไฟอ่ะ
ประตูนี่นะห้ามเปิดประตูเปิดประตูอ่าไม่ไม่นะอ่ะ
เฮ้ยนี่เลิกคุยกับเมียแล้วนะโอ้ย โอ้ยชิต
ใครเปิดกูไม่ได้เปิดนะ
ว่า
เราเข้าทางนี้สิเฮ้ย
ไปหาลากกระโดดข้ามไปตรงหน้าต่างนะ โอเคแถวนี้มันไม่มีระวงระเบิดให้เก็บ
เฮ้ยกูตกตกตก
แย่มีระเบิดนะ
ช่วยด้วยเออ
ช่วยเหรอโอ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขอช่วยขอช่วยไปกันไปกันไปกัน โถอย่าเพิ่งเด้
ไม่เอาหล่อเอาหล่อ
โอ้ยเดี๋ยว
วิ่งมาให้ทันเร็วๆวิ่งมา
ดูนะครับระเบิดเนี่ยมันเป็นระเบิดที่ดีมาก
ยืมหอ
ฮะ
เอ้ยเออ
ทางที่ดีนะครับระเบิดเนี่ยต้องปาใส่เพื่อนนะครับนี่
ต้องยิงมันกี่นัด
ไอ้เหี้ยกูตก
เฮ้ยระเบิดอีก
โอ้ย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 
เฮ้ยกูจะตายเว้ย
เฮ้ยโดนซอมบี้
โอ้ย
ตายหมดทีมแล้ว
อื้ออื้ออื้อ
ค่อยๆนี่ ค่อยๆนี
ช่วยอ่ยู่ช่วยอยู่ช่วยมันช่วยมันบอย โอ้ยเจอไอ้เหี้ยพิษนี่อีก
เร็วให้ไว
โอ้ย
โดน
เลย
โอ้ยตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พิษอยู่โดนพิษอยู่เข้าไปไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ไม่ช่วยแล้วใครเดินตกตึกเมื่อกี้
เฮ้ยพาราเซตามอลอยู่นี่ใครจะกิน
ผมเอง
เฮ้ยจะไปเรียกใส่ทำไม
อ้าวไม่รู้อ่ะกดผิดนึกว่ายา
เอ๊ะ
ต้องปาต้องปาใส่เพื่อนครับ
โอ้
โอ้โหตบตบด้วยกล่องพยาบาลตบตบ ยอดจริงทุบผีตายได้ด้วย
ปา
เฮ้ยเดี๋ยวใครปาไดนาไมต์
กูนั่นแหละ
ไม่รู้ อ่ะ
โอ้ง่ายโอ้โหข้างหลังเต็มเลยนี่วะ เชือกไอ้ตบ ตบ
โอ้ย
ตบเหรอจะไฟเหรอจะไฟเหรอ
อ๋อ
เอาผีมาเกี้ยนเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้โหเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแล้วพอก่อนพอก่อนพอก่อน พอก่อน
เฮ้ยรีบรีบรีบมาคนถ่ายเร็วๆ
อุ้ยใครปาระเบิดใส่กู
ไม่รู้
ยิงแม่งเลยยิงแม่ง
ใจเย็นใจเย็น
เร็ว
เฮ้ยมันมีกล่องพยาบาลให้เก็บเนี่ยนะ
ๆอีตี
เฮ้ย มึงมึงจะจะไฟอะฮะ
ตายห่า
Settle down, son.
จะไฟอะโอ้ยโอ้ยไม่ฟันจริงเออ
Gonna be okay. What's your name?
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มึงจะไฟอะ
Name's Nick.
จะไฟใช่ไหมโอ้ยโอ้ยดาบมืดแล้วพอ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 
Let's stay together for a little while longer at least, okay, Nick?
เดี๋ยวไม่มี เหลือเลือดที่ สู้ซอมบี้ หาฆ่ากันเองตายหมด
เอาเอาเดี๋ยวนะพวกพวกตัวปืนต้องมาอยู่ตรงกลางไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เปิดประตูเฮ้ยลุยเอาเก็บปืนแล้วลุยเลยเฮ้ยตีทำไมเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยปืนเว้ยปืนเว้ย
อีตีทำไม
โอ้ยโอ้ย
มองไม่เห็นอ่ะ
โอ้ยโดนเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
เว้
ยิงไม่สนละยิงมั่วเอ
ย
โอ้ยไฟไหม้
อ
ไปเออ
เอาดับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้
ใจเย็นใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
รีบวิ่งเร็วๆหน้าพาลุยเร็วๆเฮ้ยระเบิด
แป๊บนึงแป๊บนึงเกมดับ
แถวหน้าพาลุยเร็วๆ
ไปแล้ววิ่งไป
ไปเลยวิ่ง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 
เฮ้ย
แต้มวิ่งมาแต้มเฮ้ย
แป๊บ
โอ้ยนั่นไงโดนเข้าให้แล้ว
แต้ม
หน้าจอมันทับอยู่
รอแต้มก่อนรอแต้มก่อน
มันซวยจริงๆมันจะไฟอ่ะมันเข้ามา กูอะ ไก่ย่างฝั่งธนรู้จักก็
ข้างหลัง ตีเพื่อนทำไมตีทำไม ตีทำไม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ ไม่จบ
เฮ้ยกู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แก
ไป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 
ไปแต้มมาแล้วแต้มมาแล้วไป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 
บอมเบอร์
สงสัยกูได้ฆ่าสถิติฆ่าเพื่อนแน่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงต้องเอาขวานไปหลอมไฟกัน อุ้ยอุ้ยไม่ไม่
ทำไมมีแต่ควันแล้วมองไม่เห็นอะไรเลย
ไฟไหม้ไง
เฮ้ย นี่ก็มีเหมือนกัน
ถามได้
เฮ้ย Charger ข้างหน้า
ผมมองไม่เห็นผีเลยนะ
นะ
ก็มองเห็นครับ
กดตัว F
โอ้ยฉีกถุงฉีกถุงเลย
เฮ้ย Spitter
เอ็ดได้มาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยพิษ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 
จะยิงเพื่อนทำไมเนี่ยเฮ้ยไม่เข้าใจ
ยืนข้างหน้าผมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะถ้าจำไม่ผิดถ้าอ่านี่ไงเราออกมาจากควันพิษแล้วระเบิดมีไม่ปาใส่เพื่อนนะครับนี่ ชิบหาย กำเข้าตัว
หน้าให้มันโดนตกตายไม่ต้องช่วยมันเมื่อกี้
<laughs> ตาย ระเบิดมีไว้ปาใส่เพื่อน
เฮ้ยไปเร็วเข้า safe house safe house
โอเค
เร็วๆผลักแม่งเร็ว
เฮ้ยอย่าปิดประตู อย่าขังเฮ้ยอย่าขังกู จะใครฟันมากใครไปเปิดให้กูนะ
ต้องเพิ่มเลือดไหมเนี่ย
เปิดเฮีย เปิดดิ
เฮ้ยลูกซองเว้ยลูกซองเว้ย
เปิดบอย จะใครอ้วน
ปิด
เอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเปิดดิ
ตายตายตายห่า
ได้ที่สองเว้ยเฮ้ย
ยิงผีที่หนึ่งแล้ว
ไม่ต้องฆ่าไม่ต้องฆ่าผีฆ่ากันเองเนี่ยแหละ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวปรับโหมด advance เลย
อย่าอย่า
โอ้โหแล้ว
เซ็งอ่ะยิงผีไม่ตาย
ยิงคนแทนแล้วกัน
กำลังจะยิงผีสักพักไอ้อ้วนเดินตัดหน้าปุ๊บไอ้ตัวเล็กเดินตัดหน้าไอ้ผู้ชายไม่เดินตัดไปตัดมา
มัน
เก็บดิไอเคมาเก็บพยาบาลถ้าไม่เก็บเดี๋ยวเก็บนะเว้ย
ยังโหลดไม่เสร็จเลยครับพ่อคุณจ๋า
ยังโหลดไม่เสร็จเหมือนกัน
ช้าจังวะ
โอ้โห
ค้างครับ
ไปแล้วเว้ยแถวหน้าลุยแล้วเว้ย
คุณเป็น host ไอ้เฮีย หมุนถ่ายนะเฮีย
โอ้โห ตอนมากันใหญ่เลยเว้ย อะไรเรา อะไรเรา
เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน
เฮ้ยหมด
แป๊บหนึ่งเจอแล้ว
ทุกสิ่งครับหมด
ขโมยกัน
เร็วๆรีบวิ่งมาเร็วๆเฮ้ย
ส่วนปืนก่อน ยูเซ่
เฮ้ยออกมาช่วยเร็วๆสิวะยืนทำอะไรวะ
แป๊บนึงดิใช้ยาก่อนจะตายห่าอยู่แล้วค่ะ เย่เย่
เฮ้ยเฮ้ย
Will you save
ปิวเอ้ยปิวไปดิ
ไอ้แต้มได้ลูกซองเลยเว้ยเฮ้ย
เอ้ายิงไม่โดนเว้ย
เข้าไปเลย
ไม่โดนละเฮ้ยเฮ้ยบ้ามันไม่โดน
ว่าง
โอ้ย
โอ้
Spitter
เฮ้ย
Spitter มาแล้ว
ไอ Hunter เว้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บจริงเลยโอ้ยโอ้ยใจเย็น เจ็บแค่ อ้าว
โอ้ยผีลุม
โอ้ยเฮ้ย
ใน hunter
ตายหาเลย
วะ
เออรีบตายอ่ะจะมีใครใครที่ช่วยชีวิตยิงเอาให้ตายทีเร็วๆยิงให้ตายทีเร็ว
ฮะ
แต้มแต้มแต้มมานี่มานี่
เอามีประโยชน์สุดชีวิตก่อน
แต้มแต้มแต้มมานี่มานี่มานี่มาเก็บนี่มาเก็บนี่
ยิงให้ตายเลยใช่ปะ
ไหนอะ
แต้มแต้มนี่นี่
มานี่เดี๋ยวเราปั๊มหัวใจให้
ยิงให้ตายเลยใช่ปะ
กดทิ้งปืนยังไงอ่ะ
ๆยิงเด้
ยังคงยังกูไม่ยั้งนะ
ยังไงอ่ะ
มาทำไมอะ
แต้มมานี่นี่
ยิงเด้เออไอคนมีชุบชีวิตอ่ะ
เลื่อยไฟฟ้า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 เก็บดิ
We got time for
นั่นแหละ
ไอคนที่มีชุบชีวิตอ่ะเฮ้ย
this. Come on now.
คนไหนอะ
You good?
ไม่เห็นนะ
Down and come on now.
เฮ้ยเอา
What we got here?
มันกดไม่ได้อ่ะ
โอ้ยอ่ะ
You good?
ตาย
You can make it.
ทำอะไรก็ได้อะเร็วๆ
ชุบยังไงอ่ะ
ยิงให้ตายอ่ะ
เออไม่ต้อง
You guys
ตายละ
แต้มแต้ม เลื่อยไฟฟ้าดิใช้เลื่อยไฟฟ้าดิ
มา ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยอย่ากดเล่นเล่นเดี๋ยวน้ำมันหมด
โอ้ยเอสปิวเตอร์ไปแล้ว
เร็ว
หนึ่งคิวแม่ง
แต้ม
ปัด
หนีอยู่นี่เว้ย
โอ้ย
อ่า
ผู้ได้รับเอสเท่ไม่ไหวแล้ว
Y'all got to stop shooting me.
โดน
โอ้ยตามืด
โดน
เดี๋ยวลงเรื่อยมันไปหยิบมาจากไหน
God damn it, stop shooting me.
วิ่งคนก่อนตอนนี้
เฮ้ยเราจะตายเฮ้ยใจ แนวตัวแนวหน้าจะตายแล้ว
ใครจะเอาเลื่อยใครจะเอาเลื่อย
ไม่เอา เอาเบสบอลคืนมา
ปืนพก
นี่ปืนอยู่นี่ปืนคู่อ่ะ
ไม่เอาจะตายแล้วเลือดเหลือสองแล้ว
เก็บ เฮ้ยไอ้แต้มอีกอันนึงอีกกระบอกนึงนี่ไงเก็บอีกกระบอกในกลายเป็นปืนคู่ เก็บไปเออ
ไอคนมีกล่องพยาบาลมันก็ใช้ให้พี่มอสสิฮะ
Chainsaw here.
เออว่ะ
เออ
เอ้ย
ดีเหรอวะกูลืมดู
ถึงแล้วเนี่ยเดินแบบคานเดินแล้วเออ เออเออ
เออ
เฮ้ยปล่อยให้เขาตายเถอะแล้วก็ใช้ไฟฟ้าชุบชีวิตเขาขึ้นมาไป
ลบลบลบ จะยิง
เอออย่างนั้นแหละ
Might want to make you
อย่างนี้เลยเออฟันอื้อ
เอ๊ะ เร็วๆกระสุนต้อง
อื้อ
ให้เร็วๆมันเปลืองกระสุนเสียเวลาด้วยเร็วๆ
อันนี้ก็ได้อันนี้ไม่เปลือง
มันตีเอาทีละ
เอาให้ตายไวๆ
เข้าใจเปล่า
ให้ตายไว
เร็วๆจะร้อยแปดสิบแล้วเร็วๆร้อยแปดสิบร้อยหกสิบแล้ว ร้อย
เอา
แล้ว ร้อยสี่สิบแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิด
ร้อยแล้ว
ยิง
เร็ว
ยิงหัวใจมันเลย
ๆผมจะทำให้คุณไปเร็วขึ้นนะครับ
ยิงหัวใจมัน
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวกูมีถังน้ำมันเดี๋ยวกูเผาไป
อะไรวะ
โยนดิโยนถังน้ำมัน
ไอ้ไอ้นี่ดิมีรีเป็นพ่อนอะ เร็วๆจะสามสิบแล้วยี่สิบแปดสิบแล้ว เร็ว
I gotta be straight with
อ่ะเราค่อยช่วยขึ้นมา
you. You gonna die if you go down the
รีบรีบปั๊ม ปั๊มเด็ก
อ่ะเออ
กดเยอะๆ
แอะ
เออแค่นั้นแหละ
นี่ไงเฮ้ยดูเลือดเด้งดิ
โอ้ยพอแม่งเกิดเท่านั้นแหละ
ให้เวลา เฮ้ย
มาเป็นบือ เลย
Frag rounds here.
อะไรเรา มาแล้ว
ตัวไอ้แดงโอ้ยไปแดง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลูกซองใครหล่นวะเนี่ย
มาแล้วเฮ้ย
โอ้ยอีกแล้วอ่ะกับคุณเทพพิษนี่แม่ง
เอ้ย ใครมีอะดรีนาลีนเอามาหน่อยอะดรีนาลีน
ทำ
In here.
ไม่มีอะไรเลย
เอามาดิ คลิกขวามา
เดี๋ยวมันอยู่ไม่เฉยสิ
Grabbing a shot.
เฮ้ยใครมาเอามาจุดติที่นี่ก่อนมาเอาของก่อนแล้วพี่มอส
ไปจุดนี้
นี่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 วางกันนะ
Deploying frag round.
เพราะว่าครับ
Yes.
เราไม่มีปืนเราไม่เอา
Down here.
กูมีถังน้ำมัน
คนที่มีปืนไปเอาถังไฟดีไป
เออหยิบถัง โอม
ไอ้
Man, you shot me? Cool.
ยืมถังไฟด้วยนั่นน่ะเห็น
อันนึงเอานี่เอานี่เอานี่มาเอาระเบิดน้ำมันมาโยนไม้กูโยนไม้กู
ระเบิด
โยนลง
เออ
น้ำมัน
ไปข้างล่างเลย
นี่ สิ่งเราที่ที่เราจะทำนะครับ <laughs> คิดแบบชั่วกัน
เผาเพื่อน
จะจะฆ่าใครดี
แค่เลยเดี๋ยวก่อน
I'm gonna heal.
อ่าละ
เฮ้ย ในนี้มี hunter อยู่ พูดเล่น
เดี๋ยวคุณไปเอากล่องพยาบาลมาจากไหน
ไม่บอก
You better.
มาแบ่งปันกันบ้าง
เฮ้ยจ็อกกี้ โดโดโด
เราช่วยเองเอาไปเลย
Whoa, whoa, that
โอ้ยล่ะ
มึงยิงยิงใคร
อ้าวเฮ้ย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 
โอ้ย เฮ้ย โดนอีกแล้ว
ฆาตกรรมหมู่เลยแล้วกันอย่างเงี้ย เยสโกดไรเดอร์
อ่าเราจบละตัวนำ
โอ้ย
เอา
ใช้ปืนตัวนำ
Things ripping him up.
ไม่ต้องกลัวไปเดี๋ยวเราช่วยคุณเอง
เฮ้ยกูก็จะตายแล้วเนี่ย
โดนไฟมา
เพราะไฟนี่แหละ
ไปงั้นยิงให้ตายแล้วชุบชีวิต แม่งไปดิเอา
All right.
ไม่ใช่
Let's hope
เอาเอาเอามา
Hey,
มันหมด แล้ว
But we... Come on now.
dumb shit.
What you going on?
เอาชีวิตไม่มีเว้ยไป
Hey, no time to be gentle.
ไอคนที่จะไม่ช่วยนะไปไกลๆเลย ว่ะ
You gonna lay there all day?
โอเคช่วยละ
I'm super. You okay?
เจาะยางรถอ่ะ
Thanks. Wait a second.
ไอคนที่ไม่ช่วย อ่ะ
I gotta heal.
เฮ้ยอะไรโดดมาวะ
ผมช่วยนะ
Goo incoming!
อาโจ้
What are those guys doing in those
ไม่ได้กิน หรอก
ปิ้ว
suits?
ปิ้ว
เอาตกลงไปทางไหนกันแน่เนี่ยเฮ้ยไปทางนู้นดิเฮ้ยปล่อยเขาไปคนเดียวได้ไง
ตรงนู้นตรงนู้น นั่นใครโดน Boomer แล้ว
ดูเลือดเขา ดิ
Everybody grab a weapon.
Will you cut that shit out?
อุ้ยใครฟันกู มึงนี่เอง
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับกู
อย่าอย่าอย่าจะตาย
กูฟันได้ไงกูมีแต่ปืน
ใครมีโอใครมีไดนาไมต์ก็ปาไปเลยอย่าเก็บไว้เปลือง
ไม่มีหา
กูเจอถังน้ำมัน
โป้ง
แต่ที่ฮิวอีกแล้วครับ
เย่
โป้ง
เย่
เลือดเต็มแล้ว
โป้ง
ของที่ตาย
โป้ง
เฮ้ยวิ่ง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  เฮ้ยมีปืนอยู่นั้นใช่ไหมกูจำได้
คุณมีอะไรให้กูบ้างสิ
โป้ง
เฮ้ยจ็อกกี้มาระวังเพื่อนโดน
อ๋อ
เฮ้ยพ่อมึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เย่
นี่แน่ นี่
เร็วๆ
Reloading.
Hey, I'm reloading.
โอ้โหเลือดเหลือสิบเจ็ด
ไอ้แอมโล มันมีปืนอะไรบ้างวะตรงนั้นอ่ะ
Reloading
We got goo!
เปล่าอาโจ้ หลบ
ไปไปตรงไปเถอะ
อ้อวิ่งมาแล้ว
Thing!
โจ้โจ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 
You do realize that you're shooting me, right?
มีสิบหกวะ
มีแต่ลูกซองอ่ะ
Over this dumpster.
เดี๋ยวเก็บลูกซองคู่เลย เอ้ยแปลเลือดมาจากไหนกันเนี่ย
นั่น นั่นเด็ก เย็ดของดี เฮ้ยใครแย่งๆเราไป
มึงจะยิงกูทำไมเนี่ย
เอาเว้ยแนวหน้าต้องเอา
มันต้องฆ่าทิ้งซะแล้วไอแนวหน้าเนี่ย
Excuse me! Excuse me!
ดาบซามูไรใช่ไหมน่ะ
ตัว
ตัว
เฮ้ยนะ
ระเบิดมีไว้ปาใส่เพื่อนนั่น
Rochelle, that ain't you, is it, girl? No light.
ปาใส่เดี๋ยวรู้เดี๋ยวก่อน
Here.
เฮ้ยกูเจอของดีกว่าเว้ย
อะไรเฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
อุ้ยไฟไหม้
โอ้
Reloading.
โอ
โอ้โหเลือดแด้
เจอของดี
ยทำกันใช่ไหม
ง เฮ้ยขอเลือด เอาเอาตายกู
เฮ้ยใครทำอะไรวะเฮ้ย bomber
โอ้ยถอยไปถอย
Rochelle.
เอาเลือดกูมาเอาเลือดมาให้กูน้อย
บังอาจยิงตายเราจะไม่ยอมเด็ดขาดเราวิ่งมาหาคุณแล้ว
จะตายอยู่แล้วเลือด
เฮ้ย
หนีเราวิ่งมานะจ๊ะ
มันตายแล้ว
มาแล้วหนีเร็วๆ
จาก
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าไอผีกรีดมา
ถูกต้องก็บอกฟิตไง
เฮ้ย
โอ้ยลาโลกเลยเฮียอย่าเข้ามาหากูเฮีย
มันไล่เราเพราะเราคนนี้
กู กูมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เว้ย
เอ๊ะ
Don't waste this by getting pounced on or something.
Thank you thank you ไม่เป็นไร
ไม่เรา
เฮ้ยแล้วตัว
ไม่เจ็ดขาด
Ooh, all
แต่ข้างหน้า
Yes
better now.
เรา
โอ้โห
Charger อยู่ข้างหน้าเราไม่ขึ้นไปแน่ๆขึ้นไปเถอะ
ใครนะ
ตัวอะไรนะ
โอ้ยในนี้มีปืน
Charger
มีกล่องพยาบาลไหม
มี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 
มี
ไม่มีเราไม่เอาเราไม่รู้เรื่อง
เอาอะไรดีวะ
เอามา
Weapons over here.
เอามาให้กูกล่องพยาบาลมาให้กู
เฮ้ย เฮ้ยใครจะเอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไอ้แต้มเอาไหม
จะตายอยู่แล้ว
เฮ้ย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 อะไรมาเห็นเปล่าเฮ้ย
Patch myself up.
ปล่อยไป เฮ้ยให้กูอย่าให้ตัวเอง
Oh yeah, that's one.
ชิบหาย
เฮ้ยโทษ
อ้าว
รักษาตัวเองอีก พระเจ้าช่วย
ก็กดไปตรงนั้นไง
เฮ้ยผม ผมช่วยอะ
ไปเลยไดนามิกกูวิ่งแล้วค่ะ
มันมีขวดยาอยู่
ลาโลกแล้วเพื่อน Goodbye to me yeah ตูม
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยระเบิดออกไป ตูม
Young, stop that shit.
ฮะเมื่อกี้ใครแกล้งเดี๋ยวก่อนไอ้คู่นี้ใช่เปล่าคู่นี้ใช่ไหม
ฮะ ฮะ
คู่นี้ใช่ไหมเออไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่ขอถามหน่อย
เย็นใจเย็นก่อนเฮีย
มีใครจะใช้ เอ็มเจ็ดสิบเก้า ไหม
คู่นี้เหรอ
แต้มใช้ปืนระเบิดเปล่า
อะ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ย
ไหน
เออ
ที่กูถืออยู่เนี่ยจะเอาไหม
ก็อยู่นี่เหรอ
กดอะไรโดนอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
คู่นี้ใช่ไหมเออ
ว้าย
โอ้ยไม่ต้องช่วยกูเลย
เนี่ยแต้มโยนอยู่เนี่ยโยนอยู่เนี่ยมาเก็บดิเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวดูท่าท่ามัน
แต้มเนี่ย
เฮียเอ้ย ไม่แก้แค้นกูแล้ว
ก่อนก่อน
กูมึง
เฮ้ยเดี๋ยวตาย
อัพด้วย
อะไรอย่าเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ
อยู่กันแค่เนี้ยแหละ
โอ้ยเราบุกระเบิด
I owe you one.
ไม่ช่วยปล่อยมันไปมันก็ตายแล้ว
เอา จ้า
ปล่อยมันโยน
อย่าทิ้งกูไป
เฮ้ย Spitter
เฮ้ยตัวอะไร
เออ เออข้างล่าง
อยู่ไหน
They're spitting shit at us.
Get your ass over here and help!
เศร้า เลย เร็วๆ
อ่านเพื่อนนะ
Let me get you one. Grabbing this cool ass ninja sword.
เหยียดเข่ให้ลงไปนอน
จริงเราไม่บ้านเลยยิงเขานี่เดี๋ย รู้เรื่องเลยอะ
Not gonna make it much longer, my friends.
เราจะตายแล้วเลือดเหลือ
I'm seriously screwed up.
ยี่สิบ
เลือดกูเหลือห้าสิบ
เฮ้ยเลือด ทำไมไม่เลือดกูเยอะจังวะ
เหลือลบยี่สิบเจ็ด
ดูเลือดแต้มดิเต็มอ่ะ
กำลังลดลงเรื่อยๆ
ปิ้ว
I'll hold on to these pills.
ตายยังอยู่อีกหกสิบแปดเฮ้ยใครโดนอ่ะ
โอ้ โอ้ยโดนดึง นั่นไงเห็นแล้วเห็นเป้าหมายแล้วมึง
ไอ้เว้ย
เวลาแต้มแต้ม
จ๋า
กล่องพยาบาลนะ เพื่อนเวลาจะส่งให้กดคลิกขวา
I can walk this shit off.
อย่ากดคลิกซ้ายกดคลิกซ้ายมันให้ตัวเอง
อ๋อ
แต้มผิดเยอะๆ
That gun store's just up ahead.
ยิงเลย เอ็ม เจ็ดสิบ เก้า
Let's stock up and keep moving.
เพื่อนนะนะ
บ้า
เห็นเห็นผีที่ไหนเห็นเพื่อนตรงนั้นอ่ะจริงๆ
เออ Hunter มาเรียบร้อยตาย
เอฟเจ็ดสิบเก้า
เฮ้ยยิงยิงซ้ำยิงซ้ำ อุ้ย ระเบิดใครระเบิดใส่หน้ากู
That shit out.
จะมีใครอ่ะ
อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้พวกชอบปาระเบิด
เฮ้ยผม ผมใช้ M M เจ็ดสิบเก้าอยู่ ก็บอกเห็นผีแล้วยิงอยู่
ไม่รู้เราจะตายแล้ว
รีบบินเถอะเดี๋ยวจะแพ้ซะละ
เฮ้ยข้างบนมีพิษ
ลาโลกได้เลยกับฟิลเตอร์
เฮ้ยทำไมกูตกบันไดมาสูงจังวะ
เฮ้ยไม่เห็นผีตีเหรอโอ้
จอจะขาวแล้ว
เอาขึ้นไปขึ้นไปไอ้พวกเยอะ
จะดียังนะ
ขึ้นไปเจอโกเลมมันกระแทกหน้านะเฮียจ๋า
นี่ไงมีถังน้ำมันอยู่
ไอ้ คน
Man, this shit hurts.
จำได้ว่าด่านนี้มีโกเลมกูวางระเบิดรอเลย
ไม่มี
เฮ้ยทำไมกูเดินช้าจัง
นี่
มี
วะ
เกินต้องนะ
ดิมีตัวแท้งอ่ะจำได้
เฮ้ย แท็กมาแล้ว
Gun store's just down these
เห็นเปล่าใช่
แล้วเว้ยมา
stairs.
เห็นไหมไม่เชื่อถอยไปจะยิงนั่นแหละ
แล้วเว้ย
ที่เหลือก็วิ่งแล้ว
กระเด็นเลย
โอ้ยตัวใครตัวมันละฮะ
คือคือตอน
ยิงมันดิเฮ้ยยิงมันยิงมันยิงมัน
เฮ้ย
ก็ ไอ้ไอ้ขาด
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ใครยิงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไหนดูใครถือ
หืม
เอ เคยิง
ใครนะไม่รู้ดิ
มีคนเดียวถือ เอ เค อ่ะใคร
งอใครอ่ะ
Crazy sons of
โอ้ไม่กล้า
อะไรเอ๊ะ
bitches mess me up.
เลย มีพวกตุ๊ดนี่วะ
เอ๊ะ
เสียเลือดเหลือสิบสี่ยังลุยเลยเนี่ย
อ้าวกูก็ลุย
เลือดเหลือหนึ่ง
เลือด
อยู่แล้ว
เอง
เหลือหนึ่งอ่ะทำไม
แน่เลือดเหลือหนึ่ง
เลือดเหลือเจ็ด
มานะ Charger มาไม่ได้กินหรอกโอ้
โอ้เดินอย่างนี้ ไปไปให้ผีฆ่ากันเถอะหรือฆ่ากันเองก็ได้
เหลือแปดแล้ว
นี่ไงเจอห้องแล้ว
จะตายอยู่แล้ว
โอ้ ยา
อุ้ยปืนเยอะแยะแต่เก็บไม่ได้เฮ้ยปืนเยอะ
ไอจอเอามากินเลยเลย
ไปกองพยาบาลช่วยชีวิต
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้นี่สองอัน
นั่นไง
อยู่ไหนกำลังเดินไป
That worked.
รอดสักทีได้ปืนดีสักที
เหลือกี่อัน
รอดแล้ว
I gotta heal.
เหลืออันเดียว
I'm grabbing some first aid.
โอ้ยรอด รอดแล้วเรา
Give me a minute.
Oh, yeah.
ได้ปืนนี้
Gotta heal.
เฮ้ย
แล้วร้อย
นี่นี่มาเลือกปืนนี่เฮ้ยแต้มเข้ามาเลือกปืนเลย
มันมีปืนเลเซอร์อยู่อ่ะ
ใจเย็นดิ
แนะนำนะให้เลือกปืนปืนกลๆไว้ปืนรัวๆไว้ก่อนตอนนี้
ปืนรัวๆไว้ก่อนตอนนี้
จะเล่นอะไรเราไม่รู้เรื่องเราไม่ช่วยใครช่วยตัวเองดีกว่า
เอ็มสิบหก
เนี่ยถ้าใช้ถ้าใช้ลูกซองรัว
นี่ เอ เค สี่สิบเจ็ด มันดีสุดแล้วไปเลยปิกาจูโจมตีด้วย
มีระเบิดไหม
เอเค
Sir,
สี่สิบเจ็ด
we'll go
All right, man, this gonna
เยี่ยม
get you your snacks, but
blow some shit up.
นี่ติดเลเซอร์ไว้
you better not try to weasel out of
ด้วย
เฮ้ย
this.
ใครจะเป็นหน้าใครจะเป็นหน้าที่รับถือโคล่า
ติดเลเซอร์ด้วย โคล่าเลยเหรอ
ไม่
มันจะให้เข้าห้างไปถือโคล่ามาอันหนึ่ง
อ๋อ ใครใครจะถือโคล่า
อ่า แล้วมันจะทิ้งระเบิดมาให้
ไม่ถือนะเพราะเราเป็นแนวหน้า
เราก็ไม่ถือเราเป็นแนวหลัง
ให้คุณเคมาเลยบังอาจเมื่อกี้
อ้าวหน้าที่กูอีกแล้ว
บังอาจบังอาจ
จำได้ว่าไอ้นี่มันหลอกเรานี่นะใช่ป่ะ มันหลอกเราเนี่ยไอเนี่ยจำได้
เอาพวกเจ้าไปยังไงกัน
ออก ออกที่ไหน
นี่ไงเดินมานี่เดินมานี่
เร็วๆข้ามมาแล้วเนี่ยทำไมช้ากันจังวะ
ตามเคอยู่ตามเค
ข้ามไปยังไงอะ
ก็อ้อมดิอ้อมด้านขวา
เฮ้ยเจอของดีเย็ด
I got the first aid.
แค่
อะไร เฮ้ยพวกเจ้าเข้าไปในร้านใหม่มันมีทางขึ้นบันไดอยู่เอ้ากลับไปทางเดิมทำไมอ่ะ
เอาเหรอ ก็ไม่รู้หาอยู่
ไป
โอ้โหวะเนี่ยวิ่งหลงทางโอ้
ก็ไม่รู้อ่ะ
ขึ้นบันไดแล้วโดดลงมาเลยใช่
ไปเอาเยเชอร์ตรงไหนวะเออช่างแม่ง
นี่อะไร มาเนี่ยไม่
ขอโทษขอโทษ
ไม่ไหว
I know you shot me.
ไม่ ไม่
อย่าละอย่าละมึงลูกซองแล้วเว้ย
เอาไปด้วย ปิ้วเฉียวหัวปิ้ว
เดี๋ยวโดนขึ้นมานะเอามีดไล่ฟันเลย
ลูกซองนะเว้ย
ยิงรถน้ำมันเอาระเบิดดีวะ
ได้ เร็ว
เดี๋ยวก็ระเบิดมันยังไม่ระเบิดตอนนี้หรอกเก็บกระสุนไว้เถอะ
กด เพื่อไอ้อ้วน
ต้องสามร้อยนัด
เร็วเร็ว เร็วจะเปิดประตูแล้วนะ
เปิดสิครับ
อีสามสองหนึ่งโบ๊ะโบ๊ะเอาซามูไรมาเนี่ย
They're coming!
ซามูไรไอตัวที่มีหน้าที่ถือถือซะ เดี๋ยวไม่ไหว
ถือเองก็ได้วะ
คุณต้องถือถูกแล้วถือดีนั่นน่ะ
ถือ
นี่
All right,
อ้วน
ใครจะเก็บ ระเบิดไปลูก
I got the crazy man's cola.
ตัว
มา เลย
Let's go.
ตัวอย่าเพิ่งออกไป
อยู่ครับเราจะอยู่
อยู่ในที่ก่อน
เราก็ของโคล่าฟาดหน้าพวกมัน
เฮ้ย
โอ้ยมันมาแล้ว
จับ
ข้างหลังอะข้างหลังอะ
โอ้ย เสียงปืนแม่งน่ารัก
เร็วออกไป ออกข้ามไปหมดอะ
มีทางลัดไหม
เราดาบซามูไรลุยเว้ย อ้าว
เร็วไปหมดแล้วเร็วๆรีบๆออกเดี๋ยวมันมามัน
ดูเสียงมันจะดังวะเอ้
เฮ้ยมาเพียบเลย
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีระเบิด
โอ้ยโดนลุมโอ้ย
คลิกขวาสิครับคลิกขวา
ลุมหน้าลุมหลังเลย
เวลาโดนลุมที่ขวา
ก็ตีได้แต่ข้างหน้าข้างหลังก็ยังดีอยู่
คลิกขวา ปิเตอร์
เออทำ เหี้ยอะไรไม่ได้
I'm not a zombie, man. Shoot the zombie.
Reloading.
มามันมาเลย
Reload.
ฟาดมัน
ทำไม
เฮ้ยข้าโดนนมแขกอยู่
เอ้ย
I swear to God, you can't shoot worth.
ถ้ามันเป็นซอมบี้แล้วโดนตบขึ้นตายนะอย่าเป็นละ
Reloading here.
กูจะยิงผี
ไม่รู้ถ้าไม่ถ้าไม่ออกก็อยู่แต่ตรงเนี้ยจะวิ่งออกด้วย
ไปออกออกออก
เดินนำสิเฮียคนแท้งอะฮะ
เนี่ยยืนอยู่เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเฮ้ย Charger
โอ้
โอ้ย
อยู่ข้างหน้า
ยเต็มเลย
เอา
กระสุนหมด
เห็นไหมใครไม่รู้ไม่ยอมช่วยอีก
จะยิงได้ยังไงถือกระป๋องโคล่าอยู่ฮะ
ฟันดิ